ตอนคัดแยกขยะ
ไอ้ไม่ได้เรื่องเลยบ้านนี้มีแต่ผักไม่เห็นมีเนื้อสัตว์เลยอ่ะ
อืมนายเนี่ยถ้าจะตกข่าวนะก็บ้านเนี้ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องความเค็มอยู่แล้ว
เค็มยังไงชิมแล้วรสชาติมันก็ดีนี่นาไม่เห็นเค็มเลยเสียแต่มีแต่ผักนี่แหละ
นี่นะ
อ้อย
หมายถึงงกเว้ยกินอะไรก็ไม่เคยเหลือเผื่อหมาอย่างเราหรอก
เขาเรียกว่ารู้จักกินรู้จักใช้ไม่ใช่งกสักหน่อย
จะยังไงก็ช่างหมาก็อดอยู่ดีอ่ะ
อืมเราไปบ้านอื่นกันดีกว่าเจ้าหมาน้อยเสียเวลาว่ะ
เอ้าจะไปไหนอ่ะกลับมาเก็บให้เหมือนเดิมก่อนสิ
<laughs> สมน้ำหน้าหมายังไม่สนใจเลย
คุณคะ เอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านหน่อย
ได้จ้า เฮ้ย เจ้าหมาสองตัวนี่ คุยได้ทั้งวัน ดูสิ เลอะเทอะไปหมดเลย
คุณพ่อโมโหเจ้าหมาน้อยกับกะทิอีกแล้ว
โมโหอีกแล้ว
ให้มันได้อย่างนี้สิ ทำไมรถขยะไม่มาเก็บขยะทุกวันนะ นี่เล่นมาอาทิตย์ละวัน ขยะล้นแล้วล้นอีกอะ
บ่นเป็นผู้หญิงไปได้คุณ งานเขาเยอะขยะมากขึ้นทุกวัน แต่คนทำงานมีเท่าเดิมก็เลยช้าอย่างนี้แหละ
แต่นี่ขยะไม่ได้เก็บไป ก็เลยโดนเจ้าหมาพวกนั้นรื้อซะหน้าบ้านเละเทะไปหมดเลยอะสิ
ฮะ น้อย ทำไมถึงไม่ยอมมาเก็บให้เรียบร้อยนะ อืม
เอออุ๊ย เออ ใจเย็นๆจ้า
ถ้าขยะมันล้นแล้วทำไมเราไม่คัดแยกขยะก่อนทิ้งล่ะครับที่โรงเรียนยังทำเลย
แยกยังไงอะไหนอธิบายให้พ่อฟังหน่อยสิ
ทำอย่างนี้นะครับพ่ออย่างนี้ นี่แล้วก็อย่างนี้ด้วย
นุ้งนิ้ง ทิ้งถังนี้ไม่ได้ลูก นี่เอาไว้ใส่ขยะเปียก หนูต้องทิ้งถังนี้ ขยะรีไซเคิล
รีไซเคิลคืออะไรคะแม่
ก็เป็นการเอาของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ยังไงล่ะ กล่องนมเนี่ย เราก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกนะ
แล้วขยะเปียกล่ะคะ
ขยะเปียกก็คือขยะที่ย่อยสลายได้ไงจ๊ะ จำพวกอาหารเราเก็บไว้ทำปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ได้ด้วย
ถ้าเราแยกขยะแบบนี้ทุกวัน เราก็จะมีขยะที่ต้องทิ้งจริงๆแค่วันละนิดเดียว ขยะรีไซเคิลแล้วก็เก็บเอาไว้ขายได้เงินอีก แบบนี้ถูกใจแม่หนูมากเลย
เดี๋ยวเถอะคุณ ว่าแต่วิธีนี้ก็ดีแฮะ ต้องบอกต่อซะละ คุณสำลีกับคุณสำรวย ลองทำดูที่บ้านนะคะ ขยะจะได้ลดลงไม่หกเลอะเทอะเต็มซอยเหมือนทุกวันนี้ เดี๋ยวฉันน่ะจะบอกวิธีแยกขยะให้ฟัง น้ำใสอ่ะเรียนมาจากที่โรงเรียน
เฮ้ยไม่เอาอย่าไปเชื่อเขานะสำลีสำรวยแยกทำไมให้เรื่องมากแล้วทิ้งทิ้งไปก็สิ้นเรื่องนี่หงุดหงิด
มันเป็นวิธีที่ดีช่วยลดปริมาณขยะและลดภาวะโลกร้อนด้วยนะ
โธ่มัวมานั่งแยกขยะเสียเวลานอน
ลองทำดูก็ไม่เสียหายเป็นประโยชน์ทั้งส่วนตัวและส่วนรวมนะ
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวให้เจ้าแมงปอสอนก็ได้ว่าต้องทำยังไงน่ะ
นั่นนั่นนั่นน่ะสิสำเริงลูกฉันก็ต้องทำเป็นเหมือนกัน เรื่องอะไรจะยอมน้อยหน้าโดนสอนอยู่คนเดียวถ้าน้ำใสกับแมงปอรู้สำเริงก็ต้องรู้ด้วย จู
ถ้างั้นเรามาร่วมมือกันเพื่อซอยของเรานะ
แม่ไปไหนนะหิวจะแย่แล้ว
พี่เห็นแม่เอาไปคุยกับน้าสำลีกับน้าสำรวยเรื่องแยกขยะตั้งแต่กลางวันแล้วล่ะ
สงสัยไปบอกให้คนแถวนี้แยกขยะกันละมั้ง
พ่อครับผมไปถามวิธีทำน้ำหมักชีวภาพกับวิธีทำปุ๋ยมาให้แล้วนะครับ
พ่อรู้แล้วหาวิธีทำจากอินเทอร์เน็ตขอบใจนะลูกเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำนะ
ครับ
ท้องมันร้องเองนะพ่อลุงหมิงเปล่าแกล้งนะ
อืมพ่อว่าต้มบะหมี่กินกันดีกว่าไปพ่อโชว์ฝีมือเอง
เฮ้ยลูกสำเริงมาดูนี่เซ่ทำไมถังขยะเปียกนี่ถึงมีแต่หนอนเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อ้าวทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะพ่อที่โรงเรียนเขาก็ทำแบบนี้นะพ่อนะ
อืมเป็นพระยายเพลินตัวยุ่งคนเดียวบอกให้แยกขยะอืมแล้วเป็นไงหนอนเต็มเลยเห็นไหมอืมต้องไปจัดการสำเริงลูกพ่อลุย คุณไพลินออกมาคุยกันหน่อยเซ
มีอะไรหรือคะคุณสำรวย เรียกซะดังลั่นซอยเชีย
ก็ดูนี่สินี่นี่ทั้งเน่าทั้งเหม็นหนอนยัวเยียเต็มไปหมดเนี่ยเราแยกขยะแล้วดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เจอ แล้วทำไมเนี่ยมันถึงเป็นอย่างนี้
แล้วคุณสำรวยแยกยังไงล่ะคะ
ก็เอาเศษอาหารใส่ถังขยะแล้วก็ปิดฝาไว้แหละ
แล้วใครบอกคุณสำรวยว่าทำแค่นั้น มันต้องใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์ไปด้วย
เฮ้ย งานเข้าแล้วเราเอ้ยหลบดีกว่า
ไหนคุณสำรวยว่าสำเริงก็รู้เรื่องยังไงล่ะ ฉันจะบอกวิธีให้ก็ไม่เอา
คุณลูกสำเริงเล่นเราอีกแล้ว เจ้าสำเริง ไปดีกว่า นี่เจ้าหมาน้อยทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีขยะล้นถังเลยอ่ะแถมในถังขยะก็มีแต่ขยะที่กินไม่ได้ทั้งนั้นเลย
อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าไม่มีอะไรตกถึงท้องมานานมากแล้ว
เราย้ายไปอยู่ซอยอื่นกันดีกว่าไหม ไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าเนอะ
ก็นั่นนะสิคืนอยู่ในซอยเนี้ยอดตายแน่รีบไปกันเถอะ
บายบาย ช่วงพี่เพียนเพียนแนะนำสิ่งดีให้ครอบครัว สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหารต่อนะครับ สิ่งที่เราควรคำนึงถึงอีกอย่าง คือการเคี้ยวอาหาร อย่าอ้าปากเคี้ยวจนเห็นฟันเห็นอาหารที่กำลังเคี้ยวอยู่ในปาก โอ้โหแค่นึกภาพก็ไม่อยากจะนึกแล้วล่ะครับ คงเป็นภาพที่ไม่น่าดูและไม่น่าทำเป็นอย่างยิ่ง และอีกอย่างที่ต้องคอยระวังคือ เวลาที่กำลังเคี้ยวอาหาร พยายามอย่าให้มีเสียงดังในเวลาเคี้ยว ก็คงจากการอ้าปากมากไปนั่นแหละครับ ดีไม่ดีเศษอาหารอาจจะกระเด็นออกจากปากเราไปโดนคนอื่นเขาอีกด้วย อย่าให้เหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นนะครับ การมีมารยาทที่ดีก็จะมีคนที่รักเรามากขึ้นครับ สวัสดีครับ